สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่น่าสนใจแล้วก็กำลังเป็นประเด็นอยู่เราจะนำมาคุยให้ทุกคนฟังผ่านทางช่อง OMK Podcast นะครับและในคลิปนี้นะครับเรื่องที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวง Kep1er นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับ Kep1er เนี่ยก็ได้มีการปล่อยคอนเทนต์ต่างๆออกมาทางโซเชียลแล้วนะครับเพื่อเป็นการพูดคุยแล้วก็พบปะกับแฟนๆของ Kep1er ในตอนนี้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ Kep1er เนี่ยได้มีการไลฟ์นะครับเป็นการไลฟ์ผ่านทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ได้มีการประกาศนะครับออกมาเกี่ยวกับในเรื่องของ ลีดเดอร์นะครับก็คือตำแหน่งลีดเดอร์ของวง Kep1er นั่นเองนะครับอย่างที่หลายๆคนนะครับได้มีการออกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของตำแหน่งของสมาชิกแต่ละคนนะครับในวง Kep1er ไม่ว่าจะเป็น visual center vocal หรือว่ารวมไปถึง main dancer แล้วก็ที่สำคัญนะครับตำแหน่งลีดเดอร์ของวงเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่เราแฟนๆวง Kep1er เนี่ยออกมาพูดคุยกันแล้วก็แสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับว่าใครเนี่ยเหมาะสมที่จะได้ตำแหน่งลีดเดอร์ไปนะครับและวันนี้นะครับก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าใครเนี่ยคือคนที่ได้ตำแหน่งลีดเดอร์นะครับซึ่งในตอนแรกนะครับที่แฟนๆเนี่ยได้มีการคาดเดากันไปก็จะเป็นยูจินมาชิโร่แล้วก็ดายอนนะครับที่สามคนนี้เนี่ยจะมีคนพูดถึงกันอยู่บ่อยๆนะครับว่าเหมาะสมมากๆที่จะได้ตำแหน่งลีดเดอร์ของวงไปนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าดายอนเองก็เคยเป็นลีดเดอร์ในการทำ mission ในรายการแล้วนะครับแล้วก็เป็นลีดเดอร์ที่หลายๆคนในทีมเนี่ยให้ความไว้วางใจแล้วก็ทางรายการเนี่ยก็สื่อให้เห็นว่าดายอนเนี่ยสามารถนำทีมแล้วก็ควบคุมสมาชิกในทีมได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับส่วนมาชิโร่เองก็ได้บทลีดเดอร์ไปเยอะเหมือนกันนะครับและที่สำคัญนะครับมาชิโร่เองก็ยังพาทีมให้ชนะได้กับทุก mission เลยและอีกคนหนึ่งก็คือยูจินนั่นเองนะครับยูจินเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันที่มากด้วยประสบการณ์นะครับเพราะว่าเคยเดบิวต์มาก่อนแล้วและถ้าหากว่ายูจินนะครับได้เป็นลีดเดอร์เนี่ยก็จะสามารถนำเอาความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่เคยสะสมมาเนี่ยออกมาใช้นำทีมได้นะครับและวันนี้นะครับในไลฟ์เนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมาจริงๆแล้วนะครับว่าใครคือผู้ที่จะได้ตำแหน่งลีดเดอร์ไปและตำแหน่งลีดเดอร์ของวง Kep1er นะครับนั่นก็คือยูจินและก็มาชิโร่นั่นเองนะครับทุกคนเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับการที่จะมีลีดเดอร์สองคนในวงนะครับเพราะว่าจากที่หลายๆคนได้ติดตามวง K-pop มาเนี่ยก็จะเห็นว่าหนึ่งวงนะครับก็จะมีลีดเดอร์เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับแต่ว่าหลังๆมานี้นะครับในหลายๆวงเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับสำหรับ ตำแหน่งลีดเดอร์อย่าง Blackpink เองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่ไม่มีลีดเดอร์นะครับถึงแม้ว่าจีซูเนี่ยจะอายุมากที่สุดในวงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ตำแหน่งลีดเดอร์ไปนะครับต่างคนต่างช่วยกันดูแลสมาชิกในวงแล้วก็ดูแลวงด้วยกันเองนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวงนะครับนั่นก็คือ Kep1er นั่นเองที่มีลีดเดอร์สองคนในวงนะครับลีดเดอร์หลักๆเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นของยูจินนะครับเพราะว่าจากอายุแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับมานะครับจากการเดบิวต์มาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ยูจินเนี่ยเป็นลีดเดอร์หลักของวงนะครับแล้วส่วนมาชิโร่เนี่ยคาดว่าน่าจะได้เป็นตำแหน่ง co-leader นะครับนั่นก็คือลีดเดอร์รองหรือว่าผู้ร่วมนำทีมนั่นเองนะครับก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับมาชิโร่เพราะว่าในรายการเนี่ยมาชิโร่ก็สามารถนำทีมให้ชนะมาได้ทุก mission เลยนะครับและอีกอย่างนะครับมาชิโร่ก็ถือได้ว่าเป็นเด็กฝึกจากทางญี่ปุ่นนะครับที่มีประสบการณ์เคยเป็นเด็กฝึกหัดในเกาหลีมาแล้วนะครับนั่นก็คือค่าย เจ วาย พี นั่นเองถือได้ว่าต่างคนต่างมีประสบการณ์ในการทำงานมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เคยเดบิวต์มาแล้วรวมไปถึงการที่เคยเป็นเด็กฝึกในค่ายใหญ่ของทางเกาหลีนะครับถือได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็มีประสบการณ์พอที่จะนำทีม Kep1er นะครับให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ออกมาดีได้อย่างแน่นอนนะครับใครนะครับที่เป็นแฟนคลับของ Kep1er แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราได้นะครับแล้วก็ใครนะครับมีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งของลีดเดอร์ของ Kep1er หรือว่าลีดเดอร์วงอื่นๆนะครับว่ามีวงไหนที่มีลีดเดอร์สองคนหรือว่ามีวงไหนที่มีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับลีดเดอร์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะติชมหรือว่าให้คำแนะนำอะไรให้เรานำไปปรับปรุงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับแต่ว่าก็ขอเหมือนกันนะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับและเราเนี่ยจะนำเรื่องราวที่ทุกคนติชมเนี่ยไปปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้OMK Podcast กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะนำเรื่องราวอะไรมาพูดให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ